เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในแนวรุกของเราเลยก็ว่าได้เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเองหลังจากตอนแรกนั้นตัวของเขาก็มีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นท่ามกลางความสนใจอย่างหนักหน่วงจากทางบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีความพยายามจะเดินหน้าตามเกี้ยวพาราสีเขาตลอดรอบปีที่ผ่านมาและพวกเขาเหล่านั้นก็พร้อมที่จะรื้อฟื้นความสนใจในตัวนักเตะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากตัวของทางซาร่าสามารถเลือกย้ายทีมอย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวหากเขาหมดสัญญากับทางต้นสังกัดอย่างทางลิเวอร์พูลของเรา แต่ว่าท้ายที่สุดอย่างที่เพื่อนๆก็ทราบกันไปอยู่แล้วว่าตัวของทางซาร่าได้ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญาระยะยาว สอง ปี ซึ่งจะผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของทางซาร่าเองก็มีการออกมายอมรับด้วยตัวของเขาเลยว่าอันที่จริงแล้วเจ้าตัวเคยเกือบจะได้ย้ายไปลงเอยที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วด้วยซ้ำไปเพราะในตอนแรกตัวของเขาก็ไม่คิดว่าสุดท้ายจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรและเขาก็เชื่อว่าการย้ายไปที่ตะวันออกกลางนั้นก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีแต่เมื่อทีมของเราพร้อมจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาหัวใจของเขามันก็บอกว่าการลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษต่อไปนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เขาใฝ่ฝันมาโดยตลอด ผมคิดว่าอันที่จริงแล้วการย้ายไปลงเล่นกับทางซาอุโปรลีกนั้นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวของผมเหมือนกันนะซาลาห์กล่าว ผมมีความคิดว่าหากผมไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลผมก็จะย้ายและไปลงเล่นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแต่ท้ายที่สุดนั้นผมสามารถที่จะตกลงกับทางลิเวอร์พูลได้นะ ผมค่อนข้างจะเปิดกว้างกับแนวความคิดในการลงเล่นที่ซาอุโปรลีกผมเองมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับทางผู้บริหารของพวกเขาและผมก็เชื่อว่ามันยังคงมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นได้ พวกเขาเองก็เปิดรับผมเป็นอย่างมากด้วยพวกเขาตีมูลค่าของผมเอาไว้ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจในการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปพวกเขาพยายามที่จะกดดันบรรดาบอร์ดบริหารของเราแล้วผมเองก็อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานถึงเจ็ดปีผมรู้เรื่องนั้นดีตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเท้ามาที่นี่เลยว่าพวกเขาต้องการให้ผมอยู่ที่นี่ต่อไปให้ได้นานที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติที่มีผลมาถึงทีมของเรากับหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญกันบ้าง เมื่อในตอนนี้คาร์โล อันเชลอตติกุนซือมากประสบการณ์ได้รับการประกาศแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางทัพเซเรซอทีมชาติบราซิลอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากเขาเพิ่งจะอำลาสโมสรราชันชุดขาวและอันมาดริดมาแบบสดๆร้อนๆหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนที่ยอดทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนก็จะมีการประกาศยืนยันการแต่งตั้งทางชาบี้ อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงจากทางห้างขายยาแบเออร์หรือเวอร์คูเซนขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาไปเมื่อวานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วตัวของทางอันเชลอตติหลังจากที่เขาได้รับการประกาศแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมของทางทีมชาติบราซิล เจ้าตัวเองก็มีการประกาศทีมชุดแรกของพวกเขาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโปรแกรมที่จะต้องเผชิญหน้ากับทางทีมชาติเอกวาดอร์และทีมชาติปารากวัยในสัปดาห์หน้า ซึ่งผลปรากฏว่ามันก็มีผู้เล่นจากทีมลิเวอร์พูลของเราหนึ่งคนที่ติดทัพทีมชาติบราซิลในครั้งนี้ของทางคาร์โล อันเชลอตติไปด้วย ก็ได้แก่ในรายของทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเรานั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทีมชุดแรกของทางอันเชลอตติในการคุมทัพเซเรซานั้นจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง ผู้รักษาประตูจะมีทางอาริสัน เบนโต และฮูโกซูซา แนวรับประกอบไปด้วยมาควินยอส เบราโด อเล็กซานโด ริเบโร อเล็กซานโด ดานิโล ลีโอ ออติส แวนเดอร์สัน เวสลีย์ และคาร์ลอส อากุสโต แผงมิดฟิลด์มีคาเซมิโล อันเดรส เปเรรา อันเดร ซานโตส บรูโน่ กิมาไรส์ เอเดซอน เกอร์สัน ส่วนศูนย์หน้าก็มีทางอันโทนี เอสตาวาโอ กราเบรียล มาตินเนลลี่ มาเทอุส คุนยา ราฟินยา ลิชาลิซอน และทางวินิซิอุส จูเนียร์ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงอดีตผู้จัดการทีมของทางเรอัลมาดริดกันไปแล้ว เราจะมาดูข่าวสารอัปเดตล่าสุดสำหรับทีมดังจากเมืองหลวงของประเทศสเปนที่ก็ยังคงพัวพันกับทีมของเราไม่เลิก นั่นก็คือประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีการออกมาประกาศยืนยันต่อหน้าสาธารณชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะยุติความสัมพันธ์ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา หลังจากเจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาออกไป จากสัญญาปัจจุบันที่ผูกมัดเขาถึงแค่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเจ้าตัวจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนต่อไป แล้วมันก็เป็นที่เข้าใจกันดีว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของทางเทรนต์นั้นก็คือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็มีการออกมายืนยันไปแล้วอีกด้วยว่าตัวของทางเทรนต์นั้นบรรลุข้อตกลงได้เกือบจะหมดแล้วจะเหลือก็เพียงแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก่อนที่พวกเขาจะประกาศยืนยันดีลนี้ออกมาอย่างเป็นทางการต่อไป แม้กระนั้นทางเรอัลมาดริดเองก็พยายามที่จะเซ็นสัญญากับเทรนต์ไปให้เร็วกว่านั้นเพราะพวกเขาต้องการที่จะได้ตัวนักเตะไปร่วมการแข่งขันในศึกสโมสรโลกที่จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้และทางฟีฟ่าเองก็เปิดช่องให้มีตลาดช่วงพิเศษเพื่อรองรับการแข่งขันรายการดังกล่าว แรกเริ่มเดิมทีเราก็ได้เห็นทางเรอัลมาดริดมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาให้ทางลิเวอร์พูลของเราพิจารณาเพื่อเซ็นสัญญากับตัวเทรนต์ก่อนหมดสัญญาที่ตัวเลขหนึ่งล้านยูโรก่อนที่พวกเขาจะมีการขยับขึ้นมาเป็นสองล้านยูโรแต่ข้อเสนอทั้งสองครั้งดังกล่าวนั้นก็ถูกทางลิเวอร์พูลของเราตอบปฏิเสธกลับไปแบบไม่มีเยื่อใย ล่าสุดเมื่อถูกสถานการณ์บีบออกมาเช่นนี้จึงทำให้ทางเรอัลมาดริดมีการเพิ่มข้อเสนอเข้ามาอยู่ที่ตัวเลขใกล้เคียงห้าล้านยูโรแล้ว ซึ่งตามการรายงานข่าวจากทางเอลชิริงกีโตสื่อจากแดงกระทิงดุก็มีการกล่าวอ้างว่าลิเวอร์พูลของเราอาจจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาด้วยสนนราคาดังกล่าวข้างต้น เรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลกำลังใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่สนนราคาใกล้เคียงระดับห้าล้านยูโรเอลชิรินกิโตระบุ นั่นจะทำให้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สามารถจะไปลงเล่นในศึกสโมสรโลกที่จัดขึ้นโดยทางฟีฟ่าที่กำลังจะมาถึงได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูหนึ่งเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมของเราโดยตรงแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตผู้จัดการทีมคนดังท่านหนึ่งที่ย้ายไปจากเวทีพรีเมียร์ลีก เขาคนนั้นก็คือในรายของทางเอริกเทนฮากอดีตนายใหญ่หัวใสของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากเจ้าตัวเพิ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเส้นผลงานที่เรียกได้ว่าตกต่ำเสียเหลือเกินก่อนที่จะเป็นทางรูเบนอาโมริมที่ถูกดึงตัวเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถที่จะปลุกความเป็นปีศาจแดงกลับมาได้จนสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าน้ำเหลวไม่มีแชมป์ใดๆติดมือแถมอันดับบนตารางพรีเมียร์ลีกก็จมอยู่เพียงแค่ที่สิบห้าเรียกได้ว่าเป็นทีมหนีตกชั้นอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามจากการที่ทางเลเวอร์คูเซนเองก็มีการเสียทางชาบี้อลองโซไปคุมทีมเรอัลมาดริดอย่างที่เราได้เล่าให้เพื่อนๆฟังกันไปแล้วล่าสุดพวกเขาก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้วถึงการแต่งตั้งทางเทนฮากเข้าไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขา โดยมันก็มีการประกาศยืนยันออกมาแล้วอีกเช่นเดียวกันว่าตัวของทางเทนฮากได้เซ็นสัญญากับทางเลเวอร์คูเซ่นยาวสองปีด้วยกันซึ่งจะผูกมัดเขาที่นั่นไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดของประเทศเยอรมันนะ และพวกเขาก็เป็นหนึ่งในทีมระดับหัวกะทิของทวีปยุโรปอีกด้วย เทนฮากกล่าวระหว่างงานแถลงข่าวครั้งแรกของเขาในฐานะผู้จัดการทีมของทางเลเวอร์คูเซน สโมสรได้ยื่นเงื่อนไขที่ดีมากๆเข้ามาให้ผมพิจารณา และหลังจากมีการหารือกันร่วมกับทางผู้บริหารของสโมสร พวกเขาก็สร้างความประทับใจให้กับผมเป็นอย่างมาก ในตอนนี้ผมได้ย้ายมาอยู่กับทางเลเวอร์คูเซน แล้วมันก็จะเป็นการยืนยันให้เห็นว่าตัวของผมเองยังคงมีความทะเยอทะยานที่จะก้าวต่อไปและพัฒนาขึ้นจากช่วงหลายปีที่ผ่านมา มันเป็นงานที่น่าตื่นเต้นอย่างมากเลยนะ กับการที่เราจะสร้างทีมขึ้นมาร่วมกันในเฟสแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพื่อที่จะพัฒนาทีมให้กลายมาเป็นหนึ่งในทีมที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุดตามเป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้ร่วมกัน ไหนๆเราก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางเอริกเทนฮากกับการได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะมาดูประเด็นที่มันมีความเชื่อมโยงมาถึงทีมของเรากันบ้าง เพราะอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีว่าในตอนนี้มันมีนักเตะอย่างน้อยๆสองคนของทางเลเวอร์คูเซ่นที่ใกล้จะลงเอยด้วยการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา คนแรกก็คือในรายของทางเจเรมี่ ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของพวกเขานั่นเอง ซึ่งในรายนี้ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ เพราะเจ้าตัวก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาอยู่แล้วที่ตัวเลข สามสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สามสิบ ล้านปอนด์ ดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับเงื่อนเวลาเท่านั้นก่อนที่ลิเวอร์พูลจะสามารถประกาศยืนยันดีลนี้อย่างเป็นทางการได้ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตสตาร์ดังของพวกเขานั่นเอง ซึ่งแม้ว่าเราจะสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะได้แล้ว แต่มันก็ยังอยู่ที่ว่าเราจะสามารถเจรจาตกลงค่าตัวของเขากับทางต้นสังกัดอย่างทางเลเวอร์คูเซ่นลงตัวหรือไม่ หลังจากตอนนี้เราก็มีการยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วที่ตัวเลข หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ นั่นจึงทำให้หลังจากที่ตัวของทางเทนฮากได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเลเวอร์คูเซ่น นักข่าวก็ได้เอาประเด็นเรื่องการย้ายทีมของทางเวียตเข้าไปสอบถามความคิดเห็นของตัวเขาอย่างตรงไปตรงมาว่าเจ้าตัวจะยอมรับหรือไม่ว่าดีลนี้มันกำลังใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว แต่สุดท้ายคำตอบที่ได้กลับมาจากตัวของทางเทนฮากเขาก็ยังคงยกการ์ดสูงไม่ได้ให้ความเห็นใดๆต่อประเด็นดังกล่าวข้างต้น เพียงแต่มีการใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการออกมากล่าวชื่นชมความสามารถของตัวเวียตให้สาธารณชนได้รับทราบ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เรารับทราบกันอยู่แล้ว ฟลอเรียนเวียตเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากเลยนะ ผมขอใช้คำว่าเขาเป็นสุดยอดนักเตะที่ซุปเปอร์กันเลยทีเดียว เทนฮากกล่าว ผมเองก็ติดตามดูผลงานของเขามาแทบจะโดยตลอดเลยนะ และพัฒนาการของเขามันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง แต่หากคุณจะถามว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้อยู่ลงเล่นกับเราที่นี่กับทางเลเวอร์คูเซ่นต่อไปหรือไม่และอย่างไรกันนั้น ในประเด็นนี้คุณไม่มีทางรู้ได้หรอก และผมเองก็ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางฟลอเรียนเวียตจากมุมมองของทางเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางเลเวอร์คูเซ่นกันไปแล้ว และแม้ว่าเขาจะมีการยกการ์ดสูงแทบจะไม่ได้ตอบคำถามใดๆแบบเป็นรูปธรรมออกมาให้เราได้รับทราบถึงความคืบหน้าในดีลนี้ก็ตามที แต่ล่าสุดทางฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ซึ่งปัจจุบันเขาเองก็ทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดให้เราได้รับทราบกันถึงสถานการณ์ที่เรียกได้ว่ามีพัฒนาการขึ้นมาตามลำดับตลอดช่วงเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าทางแพลตเทนเบิร์กได้ชี้เลยว่าในตอนนี้การพูดคุยกันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับทางเลเวอร์คูเซ่นนั้นมีสัญญาณเชิงบวกมากๆ หลังจากที่พวกเขาได้รับข้อเสนอแรกจากทีมของเราเข้าไปแล้วที่ตัวเลข หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ดังกล่าวข้างต้น และทั้งสองสโมสรก็ตั้งมั่นว่าอยากจะปิดดีลนี้ลงให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้เช่นเดียวกันกับตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเองที่ในตอนนี้เขาก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่สโมสรใหม่ของเขาอย่างทางลิเวอร์พูลของเราแล้วด้วยซ้ำไป การเจรจากันระหว่างทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลกับทางไบเออร์ศูนย์สี่เลเวอร์คูเซ่นเกี่ยวกับเรื่องของทางฟลอเรียนเวียตนั้นมีพัฒนาการมาในเชิงบวกแล้วมันก็เดินหน้ามาด้วยความเร็วแบบเต็มกำลังกันเลยทีเดียว แฮชแท็ก ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ แพทเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันอย่างชัดเจนผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ก็อย่างที่มันมีการรายงานข่าวกันออกไปแล้วว่าทั้งสองสโมสรต่างก็ตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้โดยเร็ว ตัวของทางเวียดเองก็กำลังรอไฟเขียวสำหรับการเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วนะ รายงานข่าวโดยทาง Sky Sport เยอรมัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพให้กับแนวรุกของเรากันไปแล้ว ผมก็จะขอขยับพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งตำแหน่งที่ทีมของเราก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าตรงกลาง หลังจากอนาคตของทางดาร์วินนูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนั้นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าเขาจะต้องเก็บข้าวของและออกจากทีมแอนฟิลด์ของเราไป นั่นทำให้ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้น และหนึ่งในคนที่มีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ด้วย ก็คือในรายของทางฮูโกอิเกติเกดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตของศึกบุนเดสลีกาในประเทศเยอรมัน ล่าสุดมันก็มีการยืนยันจากทางโกเว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่ แต่เราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่กำลังหมายตาอยากจะได้ตัวดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ไปเสริมทัพด้วยเหมือนกัน ตัวของเขาฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง สามสิบสี่ ลูกจากการลงสนาม สี่สิบแปด นัดในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป ยี่สิบสอง ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบสอง แอสซิสต์จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรดังกล่าวข้างต้น ด้าน Independent อีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการรายงานข่าวนี้ไปในทิศทางเดียวกันกับทางโกด้วยว่ามันจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างม้าสองตัวอย่างทางลิเวอร์พูลของเรากับทางเชลซีว่าท้ายที่สุดแล้วทีมใดกันที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางเอเกติเก้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อไปตามลำดับ แต่หากเราขยับมาดูรายงานข่าวจากทางซาชาทาโวริเอรีนักข่าวคนดังของทาง Sky Sports Switzerland ก็มีการยืนยันเรื่องนี้ออกมาด้วยเช่นเดียวกันว่าลิเวอร์พูลของเราได้วางตัวของทางอีเกติเก้เป็นตัวตายตัวแทนของทางนูนเยสอย่างชัดเจน หลังจากตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักอีกหนึ่งเป้าหมายของเรานั้นน่าจะอยู่กับทางนิวคาสเซิลต่อไป อย่างที่ทางเดวิดออนสตีนได้ออกมาบอกไปแล้วว่า ในตอนนี้อเล็กซานเดอร์อีซักน่าจะอยู่กับทางนิวคาสเซิลต่อหลังจากพวกเขาคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ทาโวลิเอลี่โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ในตอนนี้มันทำให้ทางโฟกัสของลิเวอร์พูลหันมาอยู่ที่อูโกอีเกติเก้ในฐานะเป้าหมายสำหรับตำแหน่งเบอร์เก้าของพวกเขา ในเคสที่ทางดาร์วินนูนเยสกำลังจะย้ายทีมไปอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือประเทศสเปน ในในเราก็มีการเปิดประเด็นมาเรื่องราวการไล่ล่าตัวทางฮูโกอีเกติเก้ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิด เมื่อประเด็นจะอยู่ที่ว่าท้ายที่สุดแล้วการคว้าตัวนักเตะรายนี้จะอยู่ที่ตัวเลขสนนราคาเท่าใดกัน หลังจากพวกเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นสโมสรที่พร้อมจะขายนักเตะออกไป เราได้เห็นประสบการณ์ของทางแฟรงก์เฟิร์ตตลอดช่วงเวลา หก ปีที่ผ่านมาว่า พวกเขามักจะซื้อตัวนักเตะมาแบบสนนราคาไม่แพงนะก่อนที่จะนำพวกเขาเหล่านั้นมาขายจนได้กำไรมหาศาล ซึ่งในรอบ หก ปีนี้พวกเขาก็ขายนักเตะออกไปได้เงินรวมกันมาถึง สองร้อย กับอีก แปดสิบ ล้านยูโรกันเลยทีเดียว หรือคิดเป็นราว สองร้อย กับอีก สามสิบห้า ล้านปอนด์ ล่าสุดสำหรับตัวของทางอีเกติเก้นั้น พวกเขาเองก็มีการปั่นค่าตัวของทางนักเตะขึ้นมาเรื่อยๆ ตามลำดับ จากแรกเริ่มเดิมทีนั้นอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ หกสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ก็จะมีการขยับขึ้นมาอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็น หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ และในตอนนี้ก็มีการโก่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งขึ้นไปอยู่ถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์แล้ว ซึ่งคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กนั่นเอง มาคุดโครเซ่ผู้บริหารของทางไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตมีความยืนยันการตั้งใจออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า พวกเขาต้องการได้ค่าตัวของทางฮูโกอีเกติเก้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว แปดสิบสี่ ล้านปอนด์หากไม่แล้วเขาจะต้องอยู่กับสโมสรต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ